เอาไวเอาหม่เอาหม่นะเอาหม่นะอะดูตัวอย่างนะหีบนะครับไลออนสิวพรยอดเนนนะครับเรขา,าที่การฝ่ายนะครับสม,มสรอนกรุงเทพสุขุมวิทนะครับไลออนดวงชนกนะครับกรุงเทพสุขุมวิทนะครับไลออนกอนชมลนับเป็นโอกาสอันดีที่มีการประชุมใหญ่ไลออนสานกลภาครวม310ประเทศไทยรั้งที่59 โอกาสทำกิจกรรมเป็นกลุ่มสร้างความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 4. เพื่อเรียนรู้และฝึกฝนตนให้มีความเป็นผู้นำในอนาคตการจัดงานครั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนดังต่อไปนี้ 1. การประชุมใหญ่ไรอ้อนผึ้วขวนภาวะผู้นำโดยการลงมือ เอ็กเพียประสบการณ์ก็คือเรียนรู้จากสถานการณ์จริงและพัฒนาทักษะเอาเทนที่โอกาสเป็นโอกาสให้เชื่อมโยงกับเครือข่ายระดับประเทศและสากลตัวเองกระตุ้นได้รีโนขยายพลังงานของสมสทรอราไลออนให้เข้าถึงเยาวชนและช่วยให้ไลออนมีได้สมสรัไดโอช่วยขยาย ก็ถึงฝนรุ่นใหม่อาคืนศึกษาแต่เป็นเวทีช่วยปลุกปัความเป็นผู้นำให้เยาวชนมีความรับผิดชอบและเป็นพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมเวกาางผู้นำในการที่จะบริการสาธารณะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ต่างๆที่ิไม่ได้อยู่ในมือของคนอื่นเพื่อพาเจริญข้าวหน้าหรือมีคุณภาพประสบความสำเร็จในการศึกษา นาขอประดาสโนสนีโอมากด <on>, ัวยประอดีใจให้ไป็กำลังใจทุกคนกรูโดงห้าสี่สามสองเจอาพส วันนี้เวลาลุกไปอย่างนั